สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับอีกหนึ่ง อี พี ที่ถาวรฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้นะครับของพี่ถาวรนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับถาวรฟาร์มมหาสารคามมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับภูมิใจนำเสนออย่างแห้งครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมีแม่ลูกให้พี่น้องเบิ้งแล้วนะครับผมปกติเบิ้งของพี่ถาวรจะเป็นแม่แยกลูกนะครับหรือว่าแม่โครงกระทบใหญ่ๆมื้อนี้มีแม่ลูกสองคู่ครับพี่น้องหรือว่าไผมักหัวโลนนะครับไผมักหัวโลนติดท้องครับพี่น้องแม่ขาวนะครับพี่น้องงามงามครับพี่น้องนะครับงามเลือดสูงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ติดตามเรื่องเล่าในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพูดคุยกับพี่ถาวรจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามีตัวไอ้มื้อนี้ให้พี่น้องเขาได้รับชมน้ำกัน
สิบก็โตครับผม
สิบก็โต
ครับผม
นะครับผมมื้อนี้ถือว่าเป็นแม่ท้องซะส่วนหลายเนาะครับเนาะ
แม่ท้องสองโค้มครับผม
อ่าแม่
เออแม่ท้องหลายอยู่ครับผมตามแม่ลูก
แม่ท้องหลายโตแม่ลูกสองคูเนาะ
ครับผม สองคู่ครับผม
อ่าแม่ลูกสองคูนะครับเอาก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรที่อยู่ไว้ให้ เอฟ ซี ผู้เขามาพึ่งมารับชมจักหน่อยนะครับไอ้ เบอร์โทรไอ้เบอร์ได้ก่อนครับ
ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์แปดสาม
เก้าแปดเก้าครับ
เก้าแปดเก้า
เก้าศูนย์สี่แปดครับผม
เก้าศูนย์สี่แปดเลยครับพี่น้องนะครับผมเบอร์ล่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับผม ศูนย์เก้าห้าครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสี่ครับ
ห้าแปดสี่
ศูนย์สองแปดสามครับผม
ศูนย์สองแปดสามนะครับพี่น้องนะครับคอกพี่ถาวรนะครับบ้านโค้งกุดหวายตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเฟซบุ๊กไอ้คันเอสแอดเฟซบุ๊กมาซื้อเฟซวางได้ก็ครับ
ครับผม ครับผม ถาวรหอมวันครับผม
ถาวรหอมวันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกคู่ที่แรกครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวให้เพิ่นอ่านะครับทีมงานเพิ่นไล่ลูกเขาไปหาแม่จักหน่อยนะครับ ไปเร็วไปเร็วไปหาแม่เร็วเอาเดี๋ยวเบิ้งคู่นี้ก่อนก็ได้ครับไอ้เอาเบิ้งคู่นี้ก่อนนะครับคู่นี้เป็นแม่ลูกที่เท่าไหร่ครับผม
ไปไป ครับผม แม่ลูกที่สองครับผม
อ่าลูกที่สองลูกสาวพ่อไหนครับนี่ อ่าลูกสาวพอเคหกแปดเลยครับพี่น้องเกิดเดือน อ่ายี่สิบห้ามิถุนาครับผมเกิดเดือนมิถุนาเคหกแปดใบหลอดมีครบ นะครับลูกที่เท่าไหร่ก็ครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองแม่สี นะครับบ้านเฮาเอิ้นสีเปลือกตาลเนาะ
ครับผม
อ่าสีบักตาลสุกนะพี่น้องนะครับ โอ้ครับพี่น้องโครงสร้างดีล่ำยาวนะครับสไตล์ลูกกระทบครับพี่น้องปลายหูเพียงปากพอดี
หนาดีครับลูก
แม่ทับอีกไปครับไอ้
บอครับผม
บ่ทันได้ทับเนาะ
ครับลูกผมก็ได้
เอาคู่ที่แรกฟังราคาเนี่ยหลายไปไหน
แปดสิบเก้าครับผม
แปดหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้อง
ครับผม
ได้แม่ลูกตัวเมียได้ครับพี่น้องแปดสิบเก้านะครับเอาไปหาแม่เร็วลูกเร็วเร็วไปหาแม่เร็ว นะครับ แปดหมื่นกับอีกเก้าพันเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆโตครับพี่น้องโบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับพี่น้องคู่นี้บ่มีตำหนิจังหมองครับพี่น้องของพี่ถาวรนะครับโดนมีแม่ลูกเขามานะครับแม่สดลูกก็สวยอยู่นะครับผมเรื่องโครงสร้างเนื้อหนังน้ำเลี้ยงดีๆจักหน้อยครับพี่น้องเห็นเงินแสนแน่นอนคู่นี้นะครับผมเอาฟังราคาอีกรอบนึงนะครับไอ้แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้
ครับผม แปดสิบเก้าครับผม
แปดหมื่นเก้าพันครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแปดหมื่นเก้า
หนังดีให้ครับลูก
เป็นคู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องลูกก็ต้นโตดีครับพี่น้องนะครับลูกก็งามยังเห็ดเขาได้อยู่ครับผมงัวน้อยเพิ่งอายุ
ครับ งัวหน่อย สองเดือนครับผม
อ่าสองเดือนกว่าน้อยเนาะ
ครับผม
เอาเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกคู่ที่สองครับพี่น้อง <coughs> แม่ลูกคู่ที่สองแม่ก็กระทบใหญ่ยาวดีครับพี่น้องลูกตัวเมียนะครับลูกตัวเมียนะครับลูกประมาณตั้งเดือนแล้วครับไอ้
เดือนกว่าครับผม
ลูกได้เดือนกว่าๆนะครับลูกสาวคนได้เดือนกว่าๆเอานะครับแม่ก็ร้อยห้าสิบขึ้นครับพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับผม
คือจังคู่แรกนะครับผมคู่แรกแม่ก็ร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องลูกสาวพอได้แล้วครับนี่อ่าลูกสาวทริปเปิลเอ็กครับพี่น้อง เอส อาร์ ศูนย์ สอง หกนะครับพี่น้องเอาเกิดเดือนอ่าเกิดเดือนสิงหาหกห้าบ่ครับ
ครับผม
นะครับสิงหาหกห้าเป็นคู่แม่ลูกนะครับผมเปิดร้านมาได้แล้วครับคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้
แปดสิบครับผม
คู่นี้เปิดแปดหมื่นเนาะ
ครับผม
แปดหมื่นนะครับเอาบ่มีตำหนิจังมองเนาะ
บอครับประกันตำนี้ครับผม
คู่นี้บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเป็นคู่แม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องไปแล้วครับพุ่นลูกโอ้ยอยู่พุ่นนะครับผมเอาบ่ค่อยอยู่น้ำแม่เลยนะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นไล่มาจักหน่อยเดี๋ยวจะโค้งมาเบิ่งอีกนะครับคู่นี้เปิดไว้แปดหมื่นน้อยเนาะ
ครับผมแปดหมื่นครับผม
อ่าคู่ที่สองเลยครับพี่น้องแปดหมื่นบาทลูกที่เท่าไหร่ก็ครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองแม่ร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องสดสวย
ห้าสิบบวกครับผมร้อยห้าสิบบวก
นะครับร้อยห้าสิบบวกบวกนะครับผมใหญ่เง่าหนาลึกครับพี่น้องให้เบิ้งตะโค้งสางแม่นะครับ
หางจนจุดิน
พี่น้องหางเง่าหลากพื้นเลยคู่ที่สองแปดหมื่นบาทนะครับราคาห้องต่อรองได้นะครับ
ครับผม ครับผม
เอาขยับมาเบิ้งข้างไว้พี่น้องเบิ้งแม่ขาวหูสั่นลูกผสมบรามันครับพี่น้องสำหรับตัวนี้เป็นงัวแม่ขาวลูกดินแล้วเพิ่นว่านะครับจักเดือนอะไรในท้องเพิ่น
สี่หาเดือนแล้วครับผม
ประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับ
ครับผม
เอาตำนี้คือนมมี
มีติง
มีติงเนาะอ่านมมีติงครับพี่น้องนะครับอ่ามีติงนะครับมีติงหน่อยๆนึงครับพี่น้องนะครับอ่าติงเนี่ย
ครับผมครับเล็บครับเล็บเพิ่นบ่งามครับผม ครับผมครับเล็บบ่งามจังหน่อยสิแต่งให้ครับผม
เอาเล็บก็ยังแต่งได้เนาะ
แต่งได้ครับผม
อันนี้คือเดี๋ยวเอาหมอมาแต่งเล็บให้ครับพี่น้องนะครับอันนี้เล็บนะครับอ่าครับพี่น้องเล็บขางทั้งนั้นนะครับผมเอาหมอมานะครับแต่งเล็บได้ครับพี่น้องบ่มีปัญหาคันไผอยากได้ก็ทักเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นแต่งเล็บให้ท้องก็พอได้อยู่ครับตอนนี้อ่าท้องกับทริปเปิลเอ็กครับพี่น้องผสมวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกห้าใบหลอดมีครบประกันทองให้ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกถึงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับผม ร้อยสี่สิบห้าครับผม
อ่าประมาณร้อยสี่สิบบวกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
แม่
ลูกผสมบรามันหูสั่นหัวโลนอ่าเห็ดเขาด้วยพี่น้องนะครับบ่แม่นโลนธรรมชาติแม่นี่ขุดเขาอยู่ชีดลางกระชับดีมีตำหนิแต่เพียงหัวนมมีติงนะครับแล้วก็เล็บนี่บ่เอิ้นเป็นติงไหมครับพี่น้องยังต่อนะครับยังเอาหมอมานะครับเฮ็ดเล็บได้ฟังราคาเปิดนะครับไอ้เปิดร้านไปไหนครับ
แม่นี่เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันแม่นี่ทองแล้วเด้อพี่น้องมีคลิปตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับเอาต่อไปเป็น
ครับผม
แม่สีนวลนะครับเอา
แม่นี่ครับผมแม่แม่นี่ครับ
เอาแม่สีนวลมีสองตัวเครื่องอมดำแดงครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้เป็นท้องสาวนี่เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแม่ท้องสาวร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับปลายหูเพียงปากพอดี
ร้อยร้อยสี่สิบนิดๆครับผม
เอา นะครับ สี่สิบบวกไปถึงสี่สิบห้าพุ่นละพี่น้อง
ครับผม
เป็นสาวท้องแรกจักเดือนละอ้ายในท้อง
มันสามสี่เดือนนี่แหละครับผมประมาณเนี่ย
อ่าสามถึงสี่เดือนก็พอได้ไหมครับ อ่าท้องกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องผสมหนึ่งมิถุนาหกห้าตัวนี้พี่ตรวจท้องไป
ตรวจแล้วครับผม
ตรวจแล้วประกันให้กันได้ด้วยครับพี่น้องตัวนี้มีคลิปตรวจท้องอ่าส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องสำหรับผู้ หางัวไปเลี้ยงเอาแม่ท้องไปเลี้ยงครับพี่น้องบ่ต้องเลี้ยงโดนไปจับสัตว์บางคนจับสัตว์บ่แม่นให้หมอมาผสมเสียเงินค่าน้ำเชื้อหลายรอบนะครับรอบนี้เอาแบบแม่ท้องไปสุดคุ้มครับพี่น้องฟังราคานะครับแม่สาวท้องแรกเปิดรายไปเลยครับ
สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับพี่น้อง นะครับเอานะครับเป็นตัวที่ อ่าสี่นะครับพี่น้องตัวที่สี่เอาแม่ลูกก็นับเป็นหนึ่งนะครับตัวที่สี่ ต่อไปเป็นตัวที่ห้าครับพี่น้องนะครับตัวที่ห้าอันนี้กับแม่สาวท้องแรกขึ้นกันเนาะ
ครับผม
อ่า
เจ็ดจะเข้าแปดเดือนแล้วครับผม
อ่าท้องเจ็ดเดือนกว่าๆจะเข้าแปดเดือนนะครับเอามีปานขาวอยู่ หน้าผากจักน้อยหน่อยๆนึงครับพี่น้องอ่าซ้ำปลายนิ้วซี่นี่แหละเป็นสาวท้องแรกร้อยสี่สิบบวก
ครับสาวทองแรก ครับผม ร้อยสี่สิบห้า
เครื่อง อ่าเกือบร้อยสี่สิบห้าน้อยเนาะ
สี่ห้าได้ครับผมวัดละ
เอา นะครับท้องแก้วด้วยครับพี่น้องแม่นี่ตัวท้องเรียบร้อยบ่มีตำหนิหมองอื่นนะครับเนาะ
ครับผม
ท้องก็พอได้ครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องผสมสามสิบมกราหกห้า เอาตัวนี้เจ็ดแปดเดือนได้เนาะจะเข้าเก้าเดือนแล้วใกล้สิคลอดแล้วพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงผมว่าว่าน่าจะเกินเดือนนะครับน่าจะ
ครับผม
ได้คลอดนะครับผมเอาได้งัวหน่อยพอดี เอาแบบนี้ไปเห็นกำไรเลยครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวคลอดหลายไปได้ครับไอ้แม่นี่
แม่นี่หาสิบหาพร้อมส่งเลยครับผมเนี่ย
หาหมื่นหาพันร่วมทรงสาวทองแรก
ครับผม ครับผม
แปดเดือนเก้าเดือนแล้วพี่น้องจะคลอดแล้วประกันทองให้ตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับแม่ที่
ครับ
หานะครับเนาะ
แม่นครับผม
แม่ แม่ที่หานะครับแม่ได้อีกครับผม
แม่นี่ครับผม
ต่อไปแม่ที่หกตัวนี้ออกลูกกระทบนะครับกระทบหูยาวจังหน่อยครับพี่น้องประมาณสี่สิบห้าเส้นนะครับหูเพิ่น ก็เลยปากไปครับ นะครับเครื่องฝ่ามือนี่แหละพี่น้องนะครับแต่ว่าส่วนสูงผมว่าน่าจะเกินร้อยห้าสิบนะครับเอาร้อยห้าสิบไปหาร้อยห้าสิบห้าเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มีลูกมาจากตัวแล้ว
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับผม
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับผม
สถานะตอนนี้ท้องไป
ก็ท่านได้ตรวจท้องครับผมแต่ผสมแล้วครับผม
อันนี้คือเป็นงัวพึ่งผสมบ่ท่านได้ตรวจท้องเด้อพี่น้อง
แม่นครับผมบ่ได้ประกันท้องครับ
เฮาก็ตีราคาท้องว่าง
แม่นครับผม
นะครับบ้านเฮาภาษาบอกกันไงคือตีราคาบ่นี้เนื้อไก่
ครับผม
ฟังราคานะครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้ สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพันนะครับทับแล้วเด้อครับพี่น้องกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อครับพี่น้อง ทับกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าผสมวันที่สิบสามกคหกห้าตัวนี้บ่ทันได้ตรวจท้อง
แม่นครับผม
นะครับผมตีเป็นท้องว่างนะครับผมสี่หมื่นเก้าราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันนะครับ
ครับผม
เป็นเครื่องอมดำแดงนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าออกกระทบบ้านเฮาเอิ้นลูกกระทบนะครับก็สไตล์มีเลือดฮินดูบราซิลหูก็จะเลื่อยปากจักหน่อยหรือว่าเพียงปากพอดีครับพี่น้อง ต่อไปตัวลูกผสมบรามันเนาะ ตัวนี้ท้อง
ท้องครับผมตัวนี้
อ่าตัวนี้ ติดท้องแล้วเลยครับพี่น้องตัวนี้
ครับผมประกันท้องไงครับหาเดือนกว่าครับผม
แดงโบดน้อยเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง
ร้อยสิบห้าได้ครับผมวัดแล้ว
ท้องประกันให้จักเดือนก็
หาเดือนกว่าครับผม
ห้าเดือนกว่าๆนะครับท้องกับฮิวโก้ เอช พี ศูนย์ศูนย์หกของมงคลฟาร์มเด้อครับพี่น้อง อ่าท้องฮิวโก้ของมงคลฟาร์ม ผสมวันที่สองเมษายนหกห้า นะครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ของมงคลฟาร์มนะครับท้องที่ใดครับไอ้
ท้องแรกครับผม
เอาเป็นท้องแรกครับพี่น้องนะครับเอาใบผสมมีครบให้ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วฟังราคานะครับเปิดไลฟ์ไปไหน
หกสิบห้าครับผมแม่นี่
หกหมื่นห้า
ครับผมต่อรองเลยครับ
นะครับส่งฟรีนะครับถึงหนาคอกเลยนะครับพี่น้องแม่นี่แดงโบดครบเครื่องบ่มีตำหนิครับพี่น้องนมกับบ่มีติงเนาะ
บอครับผม
เอาแม่นี่บ่มีติงนะครับพี่น้องเอานมบ่มีติงนะครับเอาให้เบิ้ง รอบๆโตนะครับ เอาแม่ต่อไปแม่ดำ
แม่ดำครับผม
นะครับผมออกที่ดูเลยครับพี่น้องตัวนี้ ดำสูงใหญ่เลยผมว่าร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะ
ครับหายสิบห้าบวกครับผม
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องแม่นี่เป็นงัวแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
เคยมีลูกว่าตัวหนึ่งครับผม
เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อันนี้สูงใหญ่เลยสำหรับผู้มักของดำครับพี่น้องนะครับของดำมักสายฮินดูบาซินเอาไปพาพอฮินดูก็ได้สูงโค้งสร้างใหญ่ใส่บามันเติมเนื้อเข้าไปก็ได้โครงสร้าง
ผสมแล้วครับผม
เติมเนื้อทับแล้วเรียบร้อย
ทับร้อยครับผม
กับพอสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องผสมยี่สิบเอ่อผสมหากันยาหกหาตัวนี้เพิ่งผสมบ่ท่านได้ตรวจท้องนะครับบ่ท่านได้ตรวจท้องตัวนี้ก็เป็นตีราคาท้องว่างหลายไปได้ครับไอ้เปิดไว้
แมนครับผม หาหมื่นสองครับผม
ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ราคานี่กับบ่นี้ราคาเนื้อไปไกลน้ำหนักงัวแม่นี่ผมว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อยโลบ่นี้ครับพี่น้องครับสี่ร้อยถึงห้าร้อยโล เอาไปคุ้นก็ได้แม่ต่อไปครับพี่น้องนะครับ
แม่นี่ครับผม
เอาแม่นี่เนาะ
ครับผม
นะครับแม่นี่ มีลูกมาจากตัวอะไร
มีลูกมาสองตัวครับยังต่ำ
สองตัวเนาะ
ครับผม
นะครับโอ้ตัวนี้เขาขึ้นโค้งเลยครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นเครื่องอมดำแดงนะพี่น้องโมเมนโบดนะครับแม่นี่สีออกอ่านวลนวลบ้านเฮาเอิ่นแดงแดงนวลนวลนะครับหรือแดงเม็ดข้าวเปลือกก็ว่ากันไปนะครับแม่นี่
ครับ
ติดทองไว้ครับไอ้
ติดท้องแล้วครับประกันท้องให้ครับผม
ประกันทองให้จักเดือนแล้วเนาะครับในทอง
สามเดือนครับผม
สามเดือนนะครับประกันทองให้สามเดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
หลายไปไหนครับไอ้แม่นี่
แม่นี่เปิดไว้หาสิบห้าครับผม
ห้าหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับทองอ่า วาย แซด สองหนึ่งห้านะครับโรเบิร์ตนะครับพี่น้องของโชคนิมิตฟาร์มครับพี่น้องผสมสิบมิถุนาหกห้าตัวนี้ตรวจทองเรียบร้อยเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หาสิบห้าครับผม
ห้าหมื่นห้าพันนะครับส่งฟรีหอดคอก
ครับผม
เอานะครับเอาตัวคู่กันนี่ไปนั่งก็ได้นะครับตัวนี้ก็ท้องเนาะ
ท้องครับผม
เอาตัวนี้ท้องจักเดือน
ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่าครับผม
ตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้ท้องสี่เดือนกว่าเป็นท้องที่สองคือท้องแรก
แมนครับท้องที่สองครับผม
ท้องที่สองแม่นี่ก็ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง สี่สิบห้าบวกเครื่องอมดำแดงบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
ครับ
แม่นี่ก็พัวหางก็ลึกดี ก็พอได้ครับในท้องเพิ่นมานี่ ติดท้องกับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องงัวนอกของที่ เจ เก้า ฟาร์มนะครับผลงานนะครับเด็ดคักครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ช่วงนี้ออกมานะครับผสมวันที่ยี่สิบเมษายนหกห้าตัวนี้ตรวจเรียบร้อยฟังราคานะครับ
ห้าสิบสามครับผม
ห้าหมื่นสามพัน นะครับห้าหมื่นสามพันยกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้องโอ้นะครับแสนส่วนๆก็สิบ่ได้ว่าต้องโทรมาถาม <laughs> อ้ายเพิ่นเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องได้ของดีแบบนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องจากคอกพี่ถาวรนะครับผมก็ถือว่า เป็นคู่แม่ท้องนะครับ ตัวนี้ห้าสิบห้าตัวนี้ห้าสิบสามเนาะ
ครับผม
ติดท้องตรวจให้เรียบร้อย
ครับประกันท้องให้ครับผม
นะครับ ประกันท้องให้ส่งหอดนาคอก
ครับ
เอาไปเลี้ยงประคบประงมถ้าเบิ้งงัวหน่อยขวดออกมาได้กินน่องงัวพร้อมพี่น้องเอาคู่นี้ไปน่าจะเกี่ยวเขาครับพี่น้องนะครับพอดีเกี่ยวเขาแล้วพอดีนะครับมีงัวหน่อยพอดีน่าสนใจครับพี่น้องคู่นี้ สำหรับผู้มาเครื่องอมดำแดงนะครับบ่ได้ซีเรียสเรื่องโบดบ่โบดราคาก็ถือว่าพอฟังคันเครื่องโบดหนาลึกปานนี้ก็จะบวกขึ้นไปอีกจักหน่อยนะครับ
ครับผม
เอาต่อไปเป็นแม่ขาวนะครับ
แม่ขาวครับผม
งัวแม่ขาวตัวนี้น่าจะมีลูกมาแล้วสองตัวเนาะ
ครับผม
สองตัวเป็นยางต่ำติดท้องไปครับแม่นี่
วันสิบแปดเดือนแล้วทีครับผม
อ่าประมาณแปดเดือนเนาะ
แม่นครับผม
ไอ้ตัวท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
เอานะครับตัวท้องเรียบร้อยนะครับเมือกออกเต็มหางอยู่พี่น้อง นะครับก็พอได้ครับไอ้แบบนี้
คมโตครับผม
อันนี้ผสมจริงเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้ทับผสมจริงส่วนสูงแม่นี่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับท้องก็น่าจะประมาณท้องที่
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้าครับผม
สี่สิบห้าอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบห้า นะครับหลายไปเลยละครับไอ้ท้องแก่ๆจังสิ
สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพันท้องเจ้าเดือนก่อนครับ
ครับ ประมาณแปดเดือนแล้วครับ
ประมาณแปดเดือนท้อง
แม่นลูกมันดินแห้งแล้ว
ผสมจริงโค้มโตบานเฮาเอิ้นผสมผสมจริงก็คือเอาพอแก่ทะลุมาผสมจริงนี่แหละพี่น้องบ่ได้ผสมหลอดบ่ได้ผสมเทียมตัวนี้ท้อง เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับพี่น้องตัวนี้ประกันให้เบิดไปครับไอ้
ครับ ตัวสุดท้ายครับผม
ตัวสุดท้ายผูกอยู่ท้ายรถนี่เนาะ
ครับผม
เอานะครับตัวนี้เป็นแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
แม่ท้องครับผม
อ่าลูกมาจากตัวแล้ว
ประมาณบ่เกินสองตัวครับผม
อ่ามีลูกมาประมาณ อ่าน่าจะสองตัวเนาะสามค่าท้อง
แมน แมนครับผม
แต่ว่าเขาเพิ่นกับบ่ดอปานใดเขาบ่ยาว
แมนแมนครับผม
แม่นี่ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับส่วนสูง เอาจักเดือนแล้วในท้องบัดนี้
ตัวนี้หลายเดือนเลยนะครับผม
ซี วาย หนึ่งสามสามเนาะอ่าท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสามเครื่องอมดำแดงด้วยครับพี่น้องตัวนี้ท้อง ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับผม
ประกันท้องตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ ครับผม
เอา ซี วาย หนึ่งสามสามของกามปูฟาร์มนะครับสายสติงเล่สิบทับศูนย์ครับพี่น้องเป็นพอพันธุ์ของกามปูฟาร์ม ผสมวันที่หนึ่งพฤษภาหกห้าครับพี่น้องประกันท้องให้กันหลายไปไหนครับแม่นี่เปิดไว้
หกหมื่นเจ็ดครับผม
หกหมื่นเจ็ดพันแม่สุดท้ายครับพี่น้องเอาสนใจอยากได้น้ำพี่ถาวรไปเลี้ยง
ครับผม
ถ้ามีเวลานะครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้านโขงกุดหวายตำบลเกื้อง
อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องหรือโทรมานะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม ศูนย์แปดสามครับผม
ศูนย์แป สาม
เก้าแปดเก้าครับผม
เก้าแปดเก้า
เก้าศูนย์สี่แปดครับ
เก้าศูนย์สี่แปดนะครับผม
ครับผม
add ไลน์มาเบอร์ใดก็ครับอ้าย
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ศูนย์สองแปดสามครับผม
ศูนย์สองแปดสามนะครับพี่น้องเฟซบุ๊ก
ครับผม
ของพี่กับถาวรหอมวันนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้สำหรับถ่ายคลิปสำหรับผู้จดเบอร์นำบ่ท่านนะครับขึ้นให้ถ่ายคลิปนะครับกับฝากผลงานของคอกพี่ถาวรครับพี่น้องงัวดีนะครับมีคุณภาพส่งฟรีหอดนาคอกงัวทองทุกตัวตรวจอันเศร้าให้นะครับให้พี่น้องได้สบายใจได้บ่ต้องกังวลบ่ได้ต้มบ่ได้ตัวรับผิดชอบหลังการขายนะครับผมภายในสิบห้ามื้อนะครับ
ครับผม ครับผม มีใบประกันให้ครับผม
มีใบประกันพร้อมเนาะ
มีครับผมมีมี
งัวออกจากคอกอย่าลืมถามถึงใบรับประกันด้วยพี่น้องให้เซ็นรับทั้งผู้เพิ่นเอาไปส่งผู้เพิ่นขายไปเพิ่นก็เซ็นไปท่านก็เซ็นรับคือกันนะครับ ประกันต่างๆอยู่ในเอกสารครบเนาะ
ครับผมระบุไปแล้วครับผม
ประกันตำหนิประกันทองภายในสิบห้ามื้อครับว่าแน่ใจของใจมองไหนเอาหมอของพี่น้องมาตรวจไม่ก็ได้หรือไผมาเบิ่งหอดคอกพี่ถาวร เอาให้พี่ถาวรหาหมอมาไว้ถ่าตรวจแล้วแล้วจังจ่ายเงินกันหนาคอกเอาไปส่งเลยก็ได้ครับพี่น้อง
ได้ครับผมได้ครับ ครับผม ครับผม
ให้พี่น้องได้ชัดเจนนะครับของทุกกรณีนะครับผมกับมาเป็นสื่อกลางก็อยากให้พี่น้องได้ของดีก็ถือว่าฝากพี่น้องไว้ครับพี่น้องคอกพี่ถาวรฟาร์มมหาสารคามจากราชพี่น้องมาเสมนีนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม